เอาละก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ดูทุกคนคุณผู้ชมทุกท่านที่ผ่านทางเข้ามาดูหรือหลงเข้ามาชมกันด้วยนะครับ วันนี้ผม ไม่ได้มาเล่นเกม Minecraft นะครับผมวันนี้ผมจะมา สอนทำปกคลิป Minecraft นะครับก็ก่อนอื่นเลยทุกคนจะต้องมี mod นี้ อันนี้ผมทำในแบบสไตล์ของผมนะก็คือผมไม่รู้ว่าช่องอื่นหรือท่านอื่นเขาทำกันยังไงนะครับแต่อันนี้ผมทำแบบ สะดวกของผมที่ผมถนัดเลยนะ ก็ก่อนอื่นเลยที่ทุกคนจะต้องมีก็คือนี่ครับ mod ตัวนี้ CMD Cam นะครับทุกคนต้องมีแล้วก็ Forge หรือใครจะเรียกว่า Forge ก็ได้นะอันนี้แล้วแต่คนถนัดเลย <laughs> ส่วนผมขอเรียก Forge แล้วกันนะก็คือ จะมี2ตัวนี้ครับซึ่งไปหาโหลดกันได้ถ้าใครมีแล้วยังลงไม่เป็นผมก็จะสอนแบบง่ายๆเลย ก่อนอื่นดับเบิลคลิกที่ Forge ก่อนนะครับ ดับคลิกเข้าไปปุ๊บแล้วก็กดโอเคได้เลยนะ พอกดโอเคมันก็จะโหลดพอโหลดเสร็จก็สามารถกาออกได้เลย ส่วนในส่วนตรงนี้ผมจะไม่กดโอเคนะเพราะว่าผมมีอยู่แล้วนะ พอกดโอเคเสร็จแล้วใช่ไหมให้ทุกคนเข้าไปที่เกม พอเข้าเกมเสร็จก็ออกจากเกมแล้วก็ ย้ายตัวนี้ เข้าไปไว้ในเกมก็คือเข้าไปไว้ในมอดนั่นเองส่วนวิธีการย้ายก็คือ ในเกมเนี้ยถ้าของทุกคนเป็นของแท้นะครับก็ดับเบิลคลิกเข้าไป แล้วก็มาที่ การติดตั้งได้เลยแล้วก็นี่ครับ สามารถกดตรงนี้ปุ๊บเข้าไปดูได้เลยมันก็จะมีคำว่า mod อยู่ตรงนี้นะ หากแต่ว่าถ้าใครไม่ใช่ของแท้นะครับก็คลิกขวาแล้วก็ property แล้วก็มาที่เนี่ยตรงนี้เลย open file นะครับก็จะเข้าไปในที่เดียวกัน โอเคครับถ้าหากทุกคน มี ทุกอย่างครบแล้วนะ ถ้าหากทุกคนมีทุกอย่างครบแล้วอ๋อหรืออีกอย่างหนึ่งก็คือนี่ โลโก้คำว่า Minecraft อันนี้ สามารถหาได้ในเน็ตเลยนะครับ ถ้าทุกอย่างมีแต่ถ้าคนมีทุกอย่างครบหมดแล้วก็ เราก็เข้าไปในเกม Minecraft ได้เลยครับผม ก็เราก็จะมาอยู่กันในเกม Minecraft แล้วนะครับผมก็นี่เป็นอย่างนี้เลยนะ สำหรับขั้นตอนแรกนะครับก็ เอาพวกนี้ไปก่อน นิดนึง เพิ่มนิดหน่อย ก็ เป็นอย่างนี้ อย่างของผมอ่ะก็คือว่าถ้าเกิดว่า มันเป็นแบบแนวแบบยังไงล่ะจริงจังหน่อยอย่างเงี้ย เราไม่อยากจะกด ใช้ เราไม่อยากจะกดใช้โหมดสร้างสรรค์เพื่อจะมาแบบว่าบินอย่างเงี้ย บินมาถ่ายนู่นถ่ายนี่อะไรเงี้ย คือเราอยากเล่นแบบ เอาชีวิตรอดก็คือเอาชีวิตรอดยาวไปเลยอย่างเงี้ยครับ อย่างเช่นคลิปของผมก็คือชิวๆ Minecraft อ่ะ คลิปนั้นผมจะไม่เปิดโหมด คลิปนั้นผมจะไม่เปิดโหมดสร้างสรรค์เพื่อมาทำหน้าปกคลิปนะครับผม ก็คือคลิปนั้นผมจัดเลยยังไงก็คือ จัดเอาเลยครับ โดยที่ผมไม่ ใช้โหมดสร้างสรรค์ในการถ่ายนะ โอเค ก่อนอื่นเลยสมมุติว่า ทุกคนเล่น เราก็จัดฉากให้นิดนึง อย่างผมก็จะใช้ ผมก็ใช้เป็นหีบ โต๊ะคราฟ เตาเผา เตียง คบเพลิง แล้วก็แคมป์ไฟนะครับผม เราก็จัดวางได้เลยว่าเราจะอะไร ถ้า สถานที่ นะ สถานที่ของผมก็ ประมาณนี้แล้วกัน ก็เราก็วางอย่างผมจะวางท็อตไว้ตรงนี้หัว แล้วก็วางเตียงไว้ตรงนี้ ไหม แล้วผมก็จะวางหีบไว้สักตรงนี้ แล้วก็เป็น โต๊ะครับ เตาเผา แล้วผมก็จะวางคบเพลิงไว้ เอาเป็นตรงไหนดีวะ เอาเป็นคบเพลิงผมวางไว้ตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้ ก็จะได้เป็นประมาณนี้แล้วนะครับ ที่เหลือก็เราก็ ใครจะแบบให้หญ้ามีหญ้านิดหน่อยก็ได้นะ อันนี้แล้วแต่คนในนี่เลย แล้วแต่พื้นที่ที่เราไปอยู่ตรงนั้นเลยนะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ผมก็ใช้เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วทีนี้ เราก็ จะใช้มอดที่เราลงก็คือ CMD Cam นะครับ เราก็ มาวัดสายตาของเราก่อนว่าเราจะทำยังไงนะ ก็คืออย่างผมอะ ผมวางตรงนี้ใช่ไหม ผมก็จะให้ นี่ตั้งสักประมาณตรงนี้เลยแล้วกัน ตรงนี้ก็ได้ ดีกว่า กด F1 นะครับ เพื่อที่จะให้ขีดเมนูด้านล่างหายใช่ไหม เดี๋ยวเราก็ตั้ง ว่าเราจะเอาตรงไหนดีอย่างเงี้ย คือผมจะให้ ตัวของผมอะอยู่ด้าน ขวามือนะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้ ผมว่าเป็นประมาณนี้แล้วกัน เสร็จแล้วผมรู้แล้วใช่ไหมจะใช้เป็นประมาณนี้ ผมก็แค่ กดทับ com ทับ4ทับ com com นั่นมันคอม <laughs> ต้องเป็น cam cam แล้วก็ space bar 1ครั้งนะครับ นี้แล้วแต่ทุกคนก็ลองไปตั้งค่าดูนะครับผม โอเค เรามาเลือกบรรยากาศกันดีกว่า ถ้าเป็นบรรยากาศยามเช้าใช่ไหม ผมก็คิดว่าจะใช้ประมาณนี้ โอเคครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ทุกคนก็เนี่ยครับ ยืนตรงจุดตรงที่เราอยากได้แล้วใช่ไหม ผมก็จะใช้เป็น ผมอยากให้ตัวผมเนี่ยไปอยู่ฝั่งขวาของหน้าจอนะครับผม ผมก็ เลยว่างฝั่งขวาไว้เห็นไหม ฝั่งขวาผมจะว่างไว้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ เราก็ได้จุดแล้ว ทีนี้ เราก็จะมารอว่า ทุกคนอยาก ได้หน้าปกเป็น ตอนเวลาไหน ถ้าเป็นช่วงเช้าก็ทำตอนเช้า ถ้าเป็นช่วงเย็นก็ทำตอนเย็นนะครับ ส่วนผมอยากได้ตอนเป็นพระอาทิตย์ตก ตอนพระอาทิตย์กำลังจะตกนะครับ ผมก็จะมาอันนี้เอาไปก่อน เสริมแต่งหน่อย เราก็จะมาใช้แบบ ผมจะทำเป็นแบบ สวายเลยนะครับ แบบว่าเอาชีวิตรอดไปเลย ก็คือเราก็น่าจะยังไม่ได้ชุดเกราะเนาะ ก็จะมีแค่ มีด แล้วก็ขวานใช่ไหม ขวานก็เป็นขวานหินนะครับ โอเคครับ ผมก็สำหรับผมก็คือผมจะใช้เป็นพระอาทิตย์ตกในการทำเป็นปกคลิปนะครับผม เราก็มายืนตรงที่เรากำหนดไว้เลยว่า สมมุติเราตั้งกล้องตรงนี้ ผมอยากให้มายืนทางด้านขวาใช่ไหมครับ ก็ จะมายืน ประมาณนี้ดีกว่า ประมาณนี้ โอเค แล้วผมจะใช้เป็นขวานในการถือนะครับ เสร็จแล้วเราก็ ทับ CAM แล้วก็ start 1M นะครับผม แล้วก็ enter เราก็จะเห็นตัวเราอย่างนี้เลย เราก็สามารถบังคับตัวเราได้ ถ้าได้เป็นประมาณผม คิดว่าผมโอเคแล้ว ผมได้ภาพนี้ผมโอเคแล้ว ผมก็จะเป็น กดไปที่ F2 นะครับ เพื่อถ่ายรูปนะครับผม ก็จะถ่ายเยอะหน่อยนะ อันนี้นึง นิดนึง เสร็จแล้วผมก็อาจจะแบบ ถอยหลังไปนิดนึง แล้วก็ นี้ แล้วก็ F2 นิดนึง ถ่ายหลายๆรูปนะครับ แล้วก็ไปเลือกเอารูปที่เราถูกใจนะ โอเค ผมก็จะได้เป็นประมาณนี้นะครับผม พอเราได้อย่างนี้เสร็จแล้วปุ๊บ แล้วก็ ทับ CAM แล้วก็ stop อ๋อ stop แล้ว ไม่เป็นไร โอเค เสร็จแล้วเราก็ ออกจากเกมได้เลยครับผม เอาละครับทีนี้เราก็เข้ามาทางที่โฟลเดอร์ Minecraft ที่เราลง mod ไว้ครั้งที่แล้วนะครับ แล้วเราก็หาคำว่า Screenshot นะครับผม รูปทั้งหมดจะอยู่ในนี้เลยรูปที่เราถ่ายมาไว้นะครับ อันนี้ผมก็ ถ่ายมาไว้เยอะเลยนะ เวลาผมทำปกคลิปผมก็จะถ่ายมานะครับ ซึ่งรูปที่เราถ่ายไปเมื่อกี้ก็จะมีรูปนี้ รูปนี้ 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 แล้วก็รูปนี้นะครับ อันนี้เราก็มาเลือกว่าเราจะเอารูปไหนนะครับผมสำหรับผมก็เดี๋ยวนะ เราก็มาดูรูปที่เราชอบ อันนี้สว่างไป โอเค ผมเอารูปนี้แล้วกัน พอผมได้รูปนี้เสร็จแล้ว ผมก็จะ ย้ายมันมาที่ ครับ ย้ายมันมาที่ไหนก็ได้นะครับ ก็คือที่ที่เราจำได้นะครับ อาจจะแบบหน้าเดสก์ท็อปก็ได้หรืออะไรก็ได้อย่างเงี้ย ส่วนผมก็จะย้ายมาไว้ที่ตรงนี้นะครับ ที่ผม ใส่ของไว้ให้ใส่พวก mod อะไรไว้ต้นคลิปนะผมก็จะย้ายมาอันนี้ ผมก็จะย้ายมาที่นี่เลย ปึ๊บ นี่ครับ ผมก็จะได้รูปนี้มาแล้ว เสร็จแล้ว นี่ครับ เสร็จแล้วก็ เราก็จะเข้า มาที่ Photoshop นะครับผม เสร็จแล้วเราก็จะ Open ไปที่เรา เซฟภาพไว้นะครับ ผมก็จะเข้ามาที่ที่ผมเซฟภาพไว้นะ ที่ดึงภาพออกมาเมื่อกี้เลย นี่ภาพนี้ แล้วก็กด Open ไปเลย นี่เราจะมีภาพนี้มาแล้วครับ ก็คือเป็นภาพที่เราไปถ่ายมานะ พอได้อย่างนี้เสร็จแล้วใช่ไหม ผมก็จะเอา รูป เราก็จะดึงรูปนี้ออกมา เราต้องดึงรูปนี้ อันนี้สามารถไปหาได้นะครับ ที่เน็ตตามเน็ตได้เลยพิมพ์ว่า Minecraft แล้วก็กดไปที่รูป แล้วก็ เลือกเอาที่ที่เราชอบนะครับผมก็จะได้มาปุ๊บอย่างนี้ใช่ไหม ก็ย่อมันอย่างนี้ ผมจะเอาโลโก้ตรงนี้ไว้ตรงนี้ Minecraft ตัวใหญ่หน่อย การย่อขยายนี้ก็กด Ctrl T นะครับผม พอเราได้ขนาดที่เราต้องการเสร็จแล้ว ลองสักประมาณนี้แล้วกัน ได้ขนาดที่ต้องการเสร็จแล้วเราก็กด ถูกต้องตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็มาที่ตัว T ตรงนี้นะครับ เราก็จะเพิ่ม คำให้ Minecraft สักหน่อยหนึ่งก็คือเราสร้างอะไรเราทำอะไรเงี้ยเราก็จะพิมพ์ไปนะครับ อย่างของผมก็ เอาเป็นว่าสมมติว่านะ สมมติคลิปวิดีโอที่ผมสร้างขึ้นตรงเนี้ย ผมจะใช้คำว่า ใช้คำว่าอะไรดี ผมใช้คำว่าสร้างบ้านที่แสนวุ่นวายนะครับ อันนี้เราก็ใช้เป็น อันนี้เราก็สามารถใช้เป็น ฟอนต์ตามที่เราชอบได้เลยนะครับ ก็คือสามารถไปหาโหลดได้นะ โหลดฟอนต์โหลดอะไรมาได้ ก็ไปเลือกมาฟอนต์ที่เราชอบนะครับ เสร็จแล้วผมจะ ใช้เป็น สร้างบ้านที่วุ่นวาย สร้างบ้านที่ วุ่นวาย แล้วกดใจให้ถูกต้องไปนะครับ แล้วก็ Ctrl T ปรับขนาด เย็นอย่างเงี้ย ผมก็จะใช้เป็นblue นะครับ ผมก็จะใช้เป็น blue แล้วก็เพิ่มให้มันแบบมีสีฟ้าขึ้นหน่อยนึงแบบนี้ เห็นไหมมันก็จะเปลี่ยนละ เปลี่ยนโทนละ เสร็จแล้วก็จะกลับมาเป็น red นะครับผม แล้วก็เพิ่มหน่อยนึง เพิ่มแค่หน่อยเดียวนะครับ คือไม่ถ้าเพิ่มเยอะมันก็เป็นอย่างงี้ <laughs> เราจะเพิ่มแค่หน่อยเดียวจริงๆ ก็คือให้มันดูแบบสีส้มๆหน่อยปึ๊บประมาณนี้สำหรับผมมันแค่นี้ก็โอเคแล้วอะผมชอบนะ แค่นี้มันก็ดูสวยแล้ว เราก็แต่เป็นปกติแล้วของผมอะมันจะเป็นสามเหลี่ยมใช่ไหมแต่อันนี้เป็นคลิปสอนนะ ผมก็จะใช้เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ไปก่อน ถ้าหากใครที่แบบพอมีศิลปะหน่อยก็ไปเพิ่มก็ได้ อาจจะเป็นหกเหลี่ยมหรือใส่เป็นรูปอะไรมาก็ได้นะครับ หรือวางโลโก้ตรงนี้หน่อยนึงอะไรเงี้ย อาจจะเพิ่มตรงนี้ให้มันใหญ่ขึ้นหน่อย ก็แล้วแต่ท่านแล้วแต่ทุกคนเลยนะว่าจะทำกันยังไงก็สไตล์กับสไตล์มันเนาะส่วนของผมก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วผมก็จะ save as save as ก็อันนี้ก็แล้วแต่ว่าจะเซฟไปไว้ไหนครับส่วนผมก็เซฟไว้ที่ที่ผมเอามาเนาะ เสร็จแล้วก็ไปที่นี่ครับผมจะเป็น PNG เสร็จแล้วตรงนี้ผมก็จะลบออกไปเลย แล้วก็เขียนไปว่า ผมจะเขียนไปว่าการสร้างบ้านที่วุ่นวายนะครับผมโอเคเสร็จแล้วก็เซฟไปเลย กดโอเค โอเคครับ เราก็ได้รูปมาแล้ว ก็จะเป็นประมาณนี้ครับสำหรับ trick เล็กๆน้อยๆสำหรับที่ผมใช้ในการทำรูปหน้าปกของ YouTube นะครับผมก็จะทำประมาณนี้เลย เพราะว่าเห็นหลายคนที่ทำอ่ะก็คืออาจจะแบบไปใช้เป็นอาจจะใช้แบบอะไรอ่ะสร้างอวตาร3มิติของตัวเองขึ้นมาในโปรแกรมหนึ่งนะครับอันนั้นโปรแกรมนั้นผมก็มีแต่ผมจำชื่อไม่ได้ <laughs> ผมก็เก็ตออกไปดูแล้วด้วยก็คือเป็นโปรแกรมที่สร้าง แล้วก็จัดท่าอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นมาแล้วก็ render ออกมาเป็นภาพ PNG แล้วก็เอามาประกอบเข้ากับรูปของ Minecraft แล้วก็ทำปกคลิปครับสำหรับผมแบบนั้นมันวุ่นวายไปครับแล้วอย่างหนึ่งบางครั้งผมอยากได้แบบ real time อยากได้แบบยังไงอะเอาชีวิตรอดก็คือเอาชีวิตรอดเลยโดยที่เราไม่ต้องมาแบบเอ้ยจัดถ่ายรูปอย่างงู้นอย่างนี้คือถ่ายรูปที่เราทำมานะตอนนั้นเรามีอะไรแล้วก็จัดเซตแค่นั้นแล้วก็ถ่ายแค่นั้นโดยที่ไม่ต้องไปพึ่งแบบโหมดสร้างสรรค์แล้วก็เอามาทำเป็นปกคลิปนะครับแบบนั้นผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ผมก็ชอบประมาณนี้แหละมันดูแบบโอเคดีอะมันดูแบบธรรมชาติอะมันดูแบบยังไงอะผมก็ไม่รู้ว่าผมจะพูดยังไงนะแต่ว่ามันก็ดูสวยของมันนะครับ ผมชอบแบบนี้มากกว่าสำหรับคนที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดถูกใจให้ผมด้วยนะครับอ้าวถูกใจกับไลค์กันเดียวกันนี่หว่างั้นก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็หวังว่าจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับผมก็ทำแค่นี้แหละผมก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษอะไรขนาดนั้นเหมือนกับช่องอื่นๆเขาทำนะผมก็ทำแค่นี้คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับก็จบเท่านี้นะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ วิดีโอนี้ก็ขอจบไปก่อน สวัสดีครับ